สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight ข่าวกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ มกรานะครับ ปรับ patch ใหม่นะครับ ก็เด่นๆก็น่าจะมีอยู่สามตัวนะครับ ก็มี เทโอ ลิง เอซ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ เราไปดูตัวแรกนะครับ ก็มีที่ปรับก็มีนะครับ นี่ครับ
다 있어요.
มีสกรีนนะครับ เมนูเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับเมนู
아이패 치
เมนูนี้ใหม่ครับ
겠다.
อ่า แล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับ สำหรับใครที่พูดง่ายคือมีตังค์นะครับ <laughs> ซื้อมีตังค์เติมนะครับ ก็จัดไปเลยครับ แล้วก็มีเปิด rate นะครับ อ่า เปิดการ์ดได้ตาม rate นี่ครับ มีโอกาสได้เยอะขึ้นครับ เห็นเขาบอกมางั้นนะครับ อ่า ไปดูกันก่อนครับ สำหรับ อ่า ตัวแรกครับ ที่มีการปรับนะครับ ก็คือนี่ครับ พอหนุ่มสุดเท่คนนี้ครับ เทโอครับผม อ่า เทโอนี่ remake skill ใหม่ครับ อ่า ไม่ใช่รีเมคนี่ น่าจะเป็นปรับ ปรับเพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือ passive ครับ skill แรกนะครับ passive อ่า เป็นอมตะสาม turn ครับผม กันสะท้อน damage ให้เพื่อนที่ยืนแถวเดียวกันนะครับ กับเทโอนะครับ โอ้โห คืออมตะสาม turn นี่ <laughs> จะว่านานก็นานนะครับ แล้วก็ถ้าตายแล้วครับ จะอยู่ในสถานะ undead อีกสาม turn ครับ โอ้โห นี่แสดงว่าถึกยืนนานครับ ตีธรรมดาไม่คิด defense นะครับ แล้วก็ตีติดคิร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็สะท้อนสถานะทุกอย่างครับ dead ใบน่าจะสะท้อนครับ skill ล่างครับ อ่า โจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ห้าเป้าหมายครับผม ทะลุ buff effect ติด critical อีกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โห มัน มันเถื่อนก็เถื่อนไป <laughs> บางทีก็น่าใช้ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ แล้วก็ skill บนครับผม นี่ครับ อ่า ตีหมู่ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ห้าเป้าครับ เร่ง turn อีกสอง turn ครับ แล้วก็จะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตามจำนวนศัตรูที่เหลือน้อยนะครับ ยิ่งเหลือน้อยยิ่งตีแรงครับผม นี่ครับ สำหรับเทโอปรับใหม่ครับ อ่า ไปดูดีกว่าตีธรรมดาครับ อือหือ พ่อคนนี้ก็น่าจะเป็นขวัญใจของหลายๆคนครับ สำหรับผมยังไม่มีครับ ถ้าเลือกได้ก็อาจจะเลือกครับ <laughs> นี่ครับ skill ล่างครับ นี่ครับ โจมตีทะลุ buff ห้าเป้าหมายครับ ทะลุ buff effect ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าเป้าหมายนะครับ ติดคิร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ อ่า skill บนครับผม นี่ครับตีหมูนะครับ ตัดดวงจันทร์ครับ โอ้โห หาเป้าหมายครับ เร่ง turn อีกสอง turn ครับ จะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับเทโอนี่ ปรับมาใหม่นะ ก็ น่าจะยืนหน้าครับ ไม่น่ายืนหลังครับ ดูแล้วครับ เพราะว่ามันมีการสะท้อน damage ให้เพื่อนในทีมที่ยืนแถวเดียวกันด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็น ถ้าใครที่เล่นหน้าสี่หลังหนึ่งนะ หรือว่าหน้าหนึ่งหลังสี่เนี่ยครับ น่าจะเทโอน่าจะยืนในแถวมากกว่า ไม่น่าไปยืนเดี่ยวครับผม นะครับ ก็อมตะสาม turn นี่ก็นานนะ แต่ว่านานก็นานนะครับ ก็ปรับใหม่ครับ ก็ถือว่าน่าใช้ขึ้นกว่าเก่าครับสำหรับใครที่มีอยู่แล้ว ก็เห็นกันบ่อยอยู่แล้วครับพ่อหนุ่มคนนี้ นะครับ น่า ตัวต่อไปครับ อ่า อ่าสำหรับตัวต่อไปครับ ก็คือลิงครับผม อ่า มาแล้วครับ
이거 완 전 애송이 싸움 아니야?
นี่ครับ พ่อหนุ่มวูคงครับ
이거 완 전 애송이 싸움 아니야?
ลิงน้อย ก็เป็นตัวที่ใครหลายคน นะครับ อยากจะมี นะครับ นอกจากเอสเทโอไคแล้วก็ ก็มีลิงลิโป้เนี่ยครับสี่ตัวที่เด่นๆนะครับที่ อยากจะมีไว้ครับสำหรับลิงนะครับ passive ครับ ไม่โดน damage จากการสะท้อนครับ นะครับ มี buff เอ็ม พี นะครับ เหมือน skill awake ของจุยปี้ครับ ให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุบร่างสี่ร่างครับ เวลาตายครับ สำหรับสี่ร่างจะมายืนแทนเพื่อนที่ตายนะครับสี่ร่างครับ ก็ อยู่ได้สาม turn ครับ status เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างจริงครับ นี่ครับ สำหรับ skill passive ติดตัวนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ไม่โดนสะท้อน damage จากการสะท้อนครับ ไม่โดน damage จากการสะท้อนก็ ถือว่าเอามาแก้ทางพวกสายสะท้อนทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเจฟนะครับ เจฟหรือว่าที่มันสะท้อน damage ก็หลักๆก็น่าจะมีเจฟนะครับที่เห็นกันบ่อยนะครับ พวกนี้ครับ ก็เอาลิงลงไปเลยครับ ยืนหลังครับ <laughs> น่าจะเห็นกันเยอะครับช่วงนี้ แล้วก็ skill ล่างครับผม โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองฮิต สองเป้าหมายทะลุ buff ครับ นี่ครับ skill นี้ นะครับ ก็ พวก buff ทั้งหลายครับ <laughs> โดนเข้าไปครับ หายแน่นอนครับ อ่า skill บนครับผมโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามเป้าหมายสองฮิตไม่สน defense ครับ สำหรับลิงมันโจมตีเป็นเวทนะครับ ก็ เราน่าจะเห็นนะครับพวกสายเวท นะครับเอามาเพ่นพ่านครับ ไม่ว่าจะเป็น คาม่าหรือว่าเออร์หลางครับเอามาช่วยเสริมให้ลิงครับ อ่าไปดู skill ดีกว่า อ่ะตีธรรมดาครับ นี่ครับ skill นี้แรงมากครับ แล้วก็นี่ครับ โจมตีสองเป้าหมายสองฮิตนะครับ ทะลุ buff ครับ skill นี้ครับ ถือว่าแรงครับพวก buff ต่างๆครับโดนแน่นอนครับ buff ป้องกัน buff นะครับ skill วนครับ แต่ไม่ใช่นี้ <laughs> กดผิด ก็ skill บนครับนี่ครับ โจมตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามเป้าหมายครับสองฮิตครับ ไม่สน defense ครับ เลือดเยอะเกาะเยอะขนาดไหนก็ไม่สนครับซัดเลยครับ นี่ครับ โอ้โหครับ อืมนะครับประมาณนี้ครับลิงครับ ก็ปรับใหม่มาแล้วก็ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับ อ่าตัวต่อไปดีกว่าครับนี่ครับพระเอกของงานครับผม เอซ ครับผมนี่ครับสีจักรพรรดิ ถ้าใครมีตอนนี้ครับ อลังการงานสร้างขึ้นกว่าเก่าครับ รู้สึกว่า costume เอซ กับ เทโอ นี่จะรีด้วยหรือเปล่าครับน่าจะรีมาด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับ skill passive ก่อนครับ ก็ลดเกราะฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามโดนโจมโดน damage แรงขึ้นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม passive นะครับ เวลาเอสโดน damage เกินเลือดตัวเองนะครับ ที่มีอยู่ก็ จะไม่ตายนะครับ เลือดจะเหลือไว้หนึ่งครับ นี่ครับเอส แต่ว่า skill นี้น่าจะปรับนะผมว่า <laughs> ไอ้เลือดเหลือหนึ่งแล้วโดนอีกทีก็ตายแล้วน่าจะเป็นเอ่อป้องกันเป็น turn ดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะปรับ skill passive skill นี้ครับ นะครับ ก็คือจากเลือดเหลือหนึ่งนี้น่าจะเป็น turn สักสอง turn สาม turn อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าเอสเพราะว่า ยังไงก็บางครับ สำหรับเอสครับ อ่าส่วน skill ล่างครับนะครับ อ่า โจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้าหมายครับโจมตีสี่ฮิตนะครับก็รวมเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฮิตร้อยครับ ทะลุ buff effect นะครับแล้วมีโอกาสตีติด debuff โดน damage ทั้งหมดแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหครับ แต่ว่า skill นี้ skill เดียวนี่ ตัวหนาๆนี่มีสิทธิ์ร่วงครับ นะครับ แล้วก็ skill บนครับโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าหมายครับ debuff skill นะครับ heal เบาลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสอง turn นะครับแล้วก็เร่ง buff อีกสอง turn ครับ skill นี้ครับ เอาไว้แก้ทางพวกสาย อมตะ undead นะครับสาย undead ที่ตายแล้วฟื้นครับ skill นี้ เร่งออก skill นี้นี่คือ undead นี่ร่วงครับนะครับไม่ว่าจะเป็นคิดเทโอ คารินอะไรพวกตายแล้วฟื้นนะครับที่เลือดเหลือหนึ่งนะเลือดเลือดไม่เหลือแล้วแต่ยังยืนนะครับ ยืนรอ turn อยู่ skill นี้ ซัดเข้าไปหายครับ อ่าแล้วก็ สำคัญครับ เอซเปลี่ยนแอนิเมชัน skill นะครับ อ่าเราไปดูดีกว่าครับ รู้สึกว่าจะเท่แล้วกันครับ ตีธรรมดาครับ โอ้โหครับ นี่ครับ ตีติดคีย์ครับ นี่ครับแอนิเมชัน skill ล่าง skill บนครับดูครับความเท่ครับ โอ้โหครับ ครับ พ่อหนุ่มคนนี้ดูครับ ผ่าครึ่งดวงจันทร์เลยครับนี่ครับ skill ล่างครับ โจมตีหนึ่งเป้าหมายครับสี่ฮิตครับ จากกระโดดฟันโชเช่โชเช่โชเช่นะครับกลายมาเป็นตัดทีเดียวครับ นี่ครับ ทะลุ buff effect แล้วมีโอกาสติด debuff damage แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเอ้ย แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูครับ ความเท่ครับ แล้วก็ skill วนครับผม อ่าสินบงสกุระครับ skill นี้ ดูครับ โอ้โหเท่ครับ นี่ครับ skill บนครับ โจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าหมายครับ debuff skill heal แล้ว heal เบาลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับแล้วก็เร่ง debuff ครับดูอีกครั้งครับ นี่ครับ โอ้โหครับ เท่ครับ อือหือครับ ดูครับ นี่ครับสำหรับเอซปรับ skill ใหม่ครับ ก็คือ skill มันเท่ขึ้นครับน่าจะปรับทุกตัวนะผมว่า <laughs> ก็จะไล่ปรับ นะครับก็น่าจะอัปเดตปรับนะครับ ออกมาสู้กับ ทาง Japan หรือเปล่าครับนะครับเซิร์ฟ Japan นะครับ น่าจะประมาณนั้นครับ น่าจะมาสู้กับเซิร์ฟ Japan ครับ อ่าเราไปลองลงฟาร์มเด็กดู skill เท่ๆกันดีกว่าครับ อ่า นี่ครับมีเอซมีลิงครับ อื้อหือนี่ครับ เป่าอีกแล้ว แล้วก็ skill ล่างครับ skill บนเลยครับ ดูครับ ความเท่ของพี่แกครับ นี่ครับ โอ้โห ตัด <laughs> เท่มากครับ อชอบเลยครับ พอดีมีเอซอยู่ด้วยครับ นี่ครับ อือหือ นี่ครับ
이 구멍에 숨지 말라고.
เท่ขึ้นเป็นกองเลยครับ เอซตอนนี้ครับ นี่ครับ ปรับ skill ใหม่นะครับ อ่า ก็ปรับแอนิเมชัน skill ใหม่ของเอซนะครับ แล้วก็ ปรับ skill ของเทโอครับ แล้วก็ลิงนะครับสำหรับหลักๆนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับสำหรับขาเติม แล้วก็ขาเปิดครับ ก็คือ rate นะครับ มีโอกาสได้เยอะขึ้นประมาณนั้นนะครับ นะครับ แล้วก็มีของในกล่องครับ นะครับ ได้ การ์ด นะครับ แล้วก็ได้ของนะครับ <coughs> ได้ item จักรพรรดินะครับ แล้วก็ได้ตัวเพิ่มเวลนะครับ อ่า น่าจะรับกันไปแล้ว ผมก็รับไปแล้วนะ อันนี้ไม่มีให้ดูนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับรีวิวนะครับ เทโอ ลิง เอซ นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม ก็อยู่เป็นกำลังใจกันนะครับ <laughs> ก็พยายามจะปรับปรุง ไปเรื่อยๆครับสำหรับการ แคสนะครับ ก็ใครมีข้อมูลดีๆแนะนำกันเข้ามาครับ ติชมนะครับ เรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับผม